เชิญชวน10อะไรวะ14ถึง 18 14ถึง18นี้ที่เดอะมอลล์
ครับผม ไลฟ์โซ
ไลฟ์โซนบางกะปิ
ครับผม
ฟู้ด เขาเรียกอะไรวะเนี่ย
ฟู้ดฮอลไหม
ไม่ใช่อะไร
เป็นสตาร์มาร์เก็ต
ปินสตาร์มาร์เก็ต
โอ้ยงงไปหมด
ร้านลุงลงจะอยู่ตรงหัวมุมพอดีนะจะ ขายน้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลารสชาติบ้านๆเหมือนยายทำให้กินตอนเด็กๆมีทั้งเผ็ดน้อยและเผ็ดชิบหายไวายวอด แล้วก็ลูกชิ้นหมูหันซึ่งเอาหมูหันมาทำลูกชิ้น รสชาติเป็นหมูหันเลยแหละรสชาติเป็นหมูหันเลย
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เนื้อคนนะพ่อ
โอ้ยจะเป็นเนื้อเหงียนนี่แหละ
ตบเหงียนได้ไหม
ไม่ได้
ตบเหงียนนมโดนกู
มันคือวิธีการขายอย่าง
เหงียนอย่ามากอดกูบ่อยนมโดนกูเหงียน
ตบเหงียนไม่ได้แต่ยืมตังค์เหงียนได้
อุดหนุนเลยได้ไหมคะ
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวเวลาไม่ใช้มันแม่งก็ไปออกข่าว
อุดหนุนเลยได้ไหมคะ
ออกข่าวแล้วทำให้ตัวเองดัง
มันคือการตลาดอย่างหนึ่ง
ฮะ
มันคือการตลาดอย่างหนึ่ง
อุดหนุนได้เลยจ้ะ
เอาอย่างละ5แล้วก็20 ไม้
เอาอันนี้อย่างละ5ได้20 ไม้